ถ้าเกิดเราจะพัตให้ลูกมัน roll ครับ ต้อง ปัจจัยของมันคือว่า 1. ต้องโดนกลางหน้าไม้ sweet spot ต้องดีนะครับ มุมเข้าปะทะต้องถูกต้องนะครับ มุมเข้าปะทะไม่ได้ลงมาแล้วเป็นมุมกดอย่างนี้นะต้องมีมุมเสยเล็กน้อยนะครับ ดังนั้นมันจะทำให้ลูกมัน roll ได้ต่อเมื่อเราจัดท่าทางได้ดี วางตำแหน่งบอลได้ถูกต้องเดี๋ยวมาดูการจัดท่าทางกันนะครับ การจัดท่าทางคือว่า 1 เลยนะครับ เริ่มจากจับ grip ก่อนนะครับ step ที่ 1 จับ grip นะครับ บางคนจับเป็นแบบ ปกติธรรมดา บางคนจับเป็นแบบ cross hand หรือว่า butterfly ก็แล้วแต่นะครับ แต่ของผมเนี่ยจับเป็นแบบ butterfly นะครับ ตั้งหน้าไม้ให้ตรงนะครับ กางเท้า นะครับ หลังจากกางเท้าปุ๊บเนี่ย หน้าไม้เนี่ยให้มันตรงที่บริเวณร่องเท้าตรงนี้นะ ไม่ใช่ลูกตรงตรงนี้นะฮะ หน้าไม้ตรงร่องเท้านะ และกางเท้า กางเท้าเสร็จปุ๊บนะครับ เหยียดแขนมาข้างหน้าครับ เหยียดให้ตรงนะครับ แล้วก็งอข้อศอกติดลำตัว เป็นการจัด posture ไหล่ไม่งอขึ้นอย่างนี้นะ ปล่อยสบายๆนะฮะ จัด posture ตรงนี้นะครับ แล้วโน้มตัวมา 45 องศาครับ สังเกตดูนะ เข่ายังตึงอยู่นิดนึงนะฮะ ย่อแล้วก็ค่อยๆแขนลง เข่าเริ่มงอเล็กน้อยนะครับ จะสังเกตดูว่าเวลาตอนที่ ดึงเข้ามาแล้วพับลงมา ผมจะใช้ส่วนของ sternum หรือหน้าอกเป็นตัวพับลงมา 45 องศาแล้วค่อยแขนลงนะครับ ตำแหน่งของ eye line ก็จะตรงที่ลูกนะครับ ถ้าเป็นพัตเตอร์แบบ balance face นะฮะ เท้า alignment ถูกต้องนะครับ ข้อศอกของเราต้องไม่แบบ กางออกนะครับ งอเล็กน้อยนะครับ จากตำแหน่งนี้ ลองดูนะฮะ เท้าชิด กางเท้านะครับ เหยียดแขน พับแขนนะครับ 45 องศา แล้วก็ห้อยแขนลงนะครับ สังเกตดูหลังของผมสะโพกผมจะไม่ได้เป็นท่าจดในลักษณะตีลูก จะดึง pelvis เข้ามาดึงกระดูกเชิงกรานเข้ามาเล็กน้อยนะครับ ก็จะได้ท่าจดพัตเตอร์ที่ดี ช่วงล่างเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้งานเลยถ้าเกิดเราจดท่าได้ดี มันจะช่วยทำให้เรา Impact ได้ดีขึ้นนะครับ ลูกก็จะ roll มากขึ้น มีจังหวะครับ 1 2 3 ออกไป ลองไปฝึกดูครับ